สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะโหวันนี้นะครับเปิดตัวด้วยกล่อง art box เลยนะครับผมนี่วางอยู่ตรงนี้แล้ว สีแดงนะครับผมเป็นกล่องสีแดงนะครับชัดเจนนะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นหมายเลข 18 นะครับผม งานนี้นะครับผมเป็นงานจากค่าย Greenleaf Studio นะโอ้โห ไปก่อนที่เราจะรีวิวกันนะครับผม intro มา โอเคนะครับทุกท่านนะสำหรับการรีวิววันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเอากล่องนะครับมาวางข้างบนเลยคือเห็นแล้วแบบไม่อยากไปทีละ step อะแบบข้ามมาเลยแล้วกันนะฮะแต่ว่าก็เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ดูกล่องด้านนอกด้วยว่าเขาทำมาแบบไหนเนาะอะไปดูกล่องด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับไป นะฮะก็เป็น Android 81 นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่าทำไมค่ายต้องเป็น 81 นะครับ อาจจะแบบว่าสลับจากหมายเลข 18 เป็น Android 81 หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มีตัว R นะครับซึ่งเป็นสีแดงนะ นี่นะครับ ก็กล่องด้านนอกเนี่ยก็เหมือนกันทุกด้านทั้ง 3 ด้านนะครับแล้วก็จะมีอยู่มุมนะครับเขียนว่า Greenleaf Studio นะครับ GLS 008 นะครับก็คือเป็น ค่าย Greenleaf Studio นะก็คือย่อมาจากก็ GLS อ่ะก็คือ Greenleaf Studio นั่นเองนะโอเคท่านไปดู Art Box กันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือกล่องด้านนอกนะครับผม ที่เรามาดู Art Box กันนะครับให้ดูแค่ด้านเดียวมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ ตัวนี้นะครับผมสำหรับงานนี้นะครับผมก็เป็นหมายเลข 18 นะครับผมเป็น Android นะหมายเลข 18 เนาะก็เป็น Android นะครับเป็นตาสัญลักษณ์นะครับ Android 81 นะแล้วก็The 1:4 นะครับ Proportion Statue ก็คือเป็น Scale 1:4 นะครับผมนี่ด้านหน้าเนี่ยเขาทำมาแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแผงวงจรอะไรเงี้ยเป็นเส้นๆแบบ Android อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็จะมี ให้อยู่ในที่อากาศถ่ายเทนะครับตั้งขึ้นในท่านี้ห้ามชื้นอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มาอีกด้านหลังนะครับผมด้านหลังเนี่ย นะครับตรงนี้ก็จะเป็น Design Team นะครับก็ชื่อว่า Greenleaf Studio นะครับแล้วก็ Name นะครับเป็นชื่อของงานก็คือ Android 81 Red นะครับผมก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็น 81 นะอันนี้ไม่รู้นะครับ แล้วก็ Product Number นะครับก็เป็น GLS 008 นะครับก็คือเป็น Greenleaf Studio นั่นเองนะ ตัวที่ 8 ที่ค่ายได้ผลิตออกมานะครับซึ่งตัวแรกๆเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาทำดราก้อนบอลมา 8 ตัวนะครับคือเขาอาจจะทำลายอื่นที่เป็นงานเกมหรือว่า การ์ตูนเรื่องอื่นอนิเมะเรื่องอื่นนะครับมาก่อนเนาะแล้วก็เป็นท้ายก็คือเป็น statue นะครับผมก็คือเป็นงานปั้นนะครับ proportion ก็คือ1:4นะเป็น scale นะครับผม นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนี่เหมือนกันนะครับนะก็ไม่มีอะไรด้านบนก็ว่างเปล่านะครับผมนี่คือ art box ของงานชิ้นนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าผมชอบ art box เลยนะเพราะว่าดูแบบเรียบหรูดีนะครับดูแบบเป็น ดูสมัยใหม่ดีนะครับมันดูแบบเหมือนไอรอนแมนแล้วก็แบบหัวใจแล้วฟูบอะไรอย่างเงี้ยนะมันดูแบบ พูดไม่ถูกอะสมัยใหม่ดี โอเคครับท่านเดี๋ยวจะแกะตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็มาดู กล่องข้างในนะครับว่าแพ็คมาแบบไหนใช้วัสดุอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับแพ็กเกจนะครับก็เป็นแพ็คโฟมนะครับจะเป็นโฟมที่คุณภาพดีหน่อยนะครับก็เป็นโฟมแข็งอยู่นะแล้วก็ ห่อด้วยปิดด้วยเทปใสนะครับผม เดี๋ยวแกะกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ก็ชั้นเดียวนะครับผม โห ว้าว ว้าว เฮ้ย ดีมากดีมาก นี่นะครับคือแพ็กเกจของทางค่ายเนาะก็ด้านในเนี่ยตอนนี้ผมแกะออกมาให้ท่านได้ดูแล้วนะครับก็จะมีหมายเลข18นะครับโอ้โหสวยมากนะครับผมนี่ใส่กระโปรงด้วยเห็นอะไรข้างในไหมอย่ามองอย่ามอง นะแล้วก็จะมีใบ cer นะครับผมนี่ ใบ cer 1ใบตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นฐาน แขนของหมายเลข18สองข้างแล้วก็หัวเบจิต้านะครับผม โอ้โหคือ ประกอบง่ายมากนะครับคือมีไม่กี่ชิ้นนะฮะเดี๋ยวเรา รีบประกอบกันดีกว่าครับจะได้ดู detail เนาะโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้ว โอ้โหทุกท่านง่ายมากเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการประกอบนะครับผมเป็นGreenleaf Studio นะครับผม Android 81 นะครับนั่นก็คือหมายเลข8นั่นเองนะครับผมโอ้โห สูงมากนะครับสูงจริงๆนะโอเคเดี๋ยว insert ให้ทุกท่านดูก่อนแล้วกันนะครับแล้วเราค่อยมาพูดถึงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งไปดู insert กันดีกว่า โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับทุกท่าน ผมอาจจะทำ insert ไม่ค่อยเก่งนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็สำหรับงานนี้นะครับผมนะสำหรับค่าย Greenleaf Studio นะครับ ก็จะทำออกมาในสไตล์ที่เป็นออกเป็นฝรั่งหน่อยนะครับ หน้าหมายเลข 18 ก็เลยไม่เหมือนในอนิเมะนะครับผมก็คือความตั้งใจของค่ายเนี่ยไม่ได้ให้เหมือนในอนิเมะอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการประยุกต์หรือดัดแปลงเป็น fan-made นั่นเองนะครับ ที่ ทำหมายเลข 18 เนี่ยออกมาสไตล์ฝรั่งนะครับผมเป็นแบบพวกฝรั่งหน่อยนะฮะมันก็เลยดูไปสวยไปอีกสไตล์หนึ่งนะครับ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็มาในมาดที่เหยียบหน้าอกของเบจิต้าอยู่นะฮะก็เป็นตอนที่ต่อสู้กันนะครับในช่วงภาคเซลล์นั่นเองนะครับผม ก็เบจิต้าเนี่ยก็ โดนยำเละแล้วก็นอนแล้วหมายเลข 18 นะครับก็เหยียบนะครับ ฐานเนี่ยก็ เป็น เหมือนหินนะครับผมเป็นออกเหมือนหินแล้วเบจิต้าเนี่ยก็มีอยู่ครึ่งตัวนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเหลือครึ่งตัวนะ แต่ว่าเขาทำมาแค่ครึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็ทำมาในสเกล1:4นะครับผมโหถือว่าดีนะครับ เป็นงานที่แบบเรียบง่ายมาก แล้วก็ดูหรูดูแพงมากนะฮะ โหผมเห็นงานชิ้นนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกชอบเลยนะ คือ มันเป็นงานที่ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะนะครับ หลายๆงานเนี่ยชอบทำเอฟเฟกต์ที่มันอลังการเยอะแยะดูเยอะไปหมดแล้วมันก็กลบนะครับ character ของตัวละครนะก็คือแบบคนไปโฟกัสที่เอฟเฟกต์ซะส่วนใหญ่อย่างนี้แล้วตัวละครก็ไม่ค่อยมีคนดูนะก็สำหรับงานนี้เนี่ยก็ทำมาเป็นตัวละครอย่างเดียวเลยนะครับเน้นไปที่หมายเลข18นะก็มาในแบบว่ากระโปรงสั้นนะครับผมแล้วก็โชว์หน้าอกร่องอกหน่อยโอ้โห กินใจกินใจคุณผู้ชาย <laughs> โอเคทุกท่านสำหรับงานชิ้นนี้นะครับผมทำออกมา2เวอร์ชันนะครับซึ่งเป็นสีแดงก็คือตัวนี้นะครับผมเป็นชุดสีแดงแล้วก็จะมีชุดสีน้ำเงินนะครับแต่ว่าชุดสีน้ำเงินเนี่ย ไม่รู้ว่าโซนไหนที่สามารถเปิด pre ได้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมเพิ่งมาทราบทีหลังว่า มันมีสีน้ำเงินด้วยซึ่งเราก็ไม่ได้สั่งนะถ้ามันมี2สีผมก็คงจะสั่งสีน้ำเงินเพราะว่ามันคงจะเหมือนกับหมายเลข18ที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะสีนี้ก็สวยนะครับผมโอ้โหดูดิ สูง ยาวเข่าดีโอ้ย อิจฉาคุณลิลินขึ้นมาทันทีเลยนะครับ <laughs> แล้วหน้าก็ ทำออกมาดีมากอะนะสวยสำหรับค่าย Greenleaf Studio นะครับนี่เป็นงานแรกที่ผมรีวิวของ Greenleaf Studio นะก็ที่เคยเห็นมานะครับเป็นงานที่น่าจะชื่อว่าทีฟามั้งเป็นตัวละครในเกมนะครับผู้หญิงเหมือนกันนะค่ายก็ทำออกมาแนวนี้แหละนะครับสวยนะครับแล้วก็เป็นทรงแบบยืนแล้วก็ออกแนวหน้าฝรั่งแล้วก็นมใหญ่ๆแล้วก็อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับท่านเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับของงานชิ้นนี้นะครับแล้วเราก็มาสรุปแล้วก็ให้คะแนนกันดีกว่านะครับว่าเราจะให้กี่คะแนนดีนะครับโอเคไป ลุยกันดีกว่า โอเคทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะฮะให้ดูที่ใบหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ใบหน้าเนี่ยเขาจะทำออกมาในลักษณะแบบว่าเป็นหน้าออกฝรั่งหน่อยนะครับผมนี่คือ หมายเลข18นะครับแต่ว่าออกแนวฝรั่งนะก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับผมนี่มีปลายผม3เส้นนะครับที่ โผล่มานะครับแต่ว่าก็ไม่แตกหักเสียหายใดๆนะครับสำหรับใบหน้าเนี่ยนะครับคือเหมือนถ้ามองแบบนี้เหมือนซิลิโคนเลยนะครับคือสวยมากนะแล้วก็ปากอมชมพูหน่อยนะครับในตาสีฟ้าแล้วก็มีต่างหูสองข้างนะครับผมสีผมนะครับเป็นสีทองนะสีเหลืองทองนะแต่ว่าไม่เงาเท่าไหร่นะครับผม นี่ก็คือใบหน้านะครับผมสวยใช้ได้เลยนะเรามาดูส่วน ต่อไปกันดีกว่านะครับก็จะเป็นส่วนเสื้อนะโอ้โห หน้าอกใหญ่จังเลยอะ นี่นะครับผมก็จะเป็นเสื้อคลุมนะครับสี สีแดงนะเรียกว่าสีแดงแล้วกันนะครับ นี่นะ แล้วก็จะมีกระดุมนะครับที่ ติดไว้เป็นตัว Z นะครับซึ่งเป็น กระดุมดราก้อนบอล Z นั่นเองนะน่าจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่ประมาณนี้เนาะ นี่นะครับผม นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นคือสีมันก็เป็นสี สีนี้แหละสีแดงนี่แหละอุ้ยโฟกัสดิ นี่นะครับผม หมุนสักนิดนึงนะครับเห็นไหมคือสีเสื้อเนี่ยมันแค่มันเหมือนจะมันเป็นเสื้อยีนนะครับแต่ว่าปกติมันคือสีฟ้าใช่ไหมค่ายเนี่ยทำออกมา2สีก็คือสีแดงนะครับกับสีฟ้าแต่ตอนเปิดพีของร้านเราเนี่ยได้แค่สีแดงนะครับผม แล้วก็มีซับในนะครับซับในเนี่ยเป็นสีดำนะโอ้ หน้าอกบุ้มบุ้มมากเลยนะครับผมไม่ได้หื่นนะครับ <laughs> แล้วก็ลงมาดูส่วนล่างกันสักนิดหนึ่งนะครับผม ก็จะมีเข็มขัดนะครับเป็นเข็มขัดหัวสีทองแล้วก็เป็นกระโปรงนะครับซึ่งสีเดียวกันกับเสื้อคลุมนะเป็นกระโปรงสีแดงนะครับ นี่โอ้ยตูดนะ โอ้โห นะแล้วก็ท่าโพสนะครับแขนของหมายเลข18นะครับ ก็จะเป็น เท้าเอวอยู่ที่ข้างซ้ายมือนะครับแล้วก็เป็นเหมือนกับว่า กำมือเหมือนแบบฉันจัดการได้แล้วนี่อะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้โห ขานะครับผม ต้นขา อย่าว่าผมเหินนะครับทุกท่าน ก็มันเป็นตัวละครผู้หญิงอ่ะ อย่าไปมองอย่าไปมองนะห้ามมองห้ามมองนะครับ <laughs> นะครับผมก็นี่เป็น ส่วนขานี่แบบว่าเซ็กซี่มากนะครับผมดูดิ เซ็กซี่มากเลยอ่ะอ๋อ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็เหยียบอยู่บน แท่นหินนะครับเป็นหินที่เหมือนกับอยู่ในอนิเมะนะครับเราสู้กันแล้วก็หินก็พังครับจนมาเหยียบเบจิต้านะโอเคในส่วนของรองเท้าของหมายเลข18นะครับก็จะออกเป็นสีน้ำตาลเข้มซึ่งมีสีดำตัดอยู่เป็นสายอย่างนี้นะครับ ในตัวชิ้นงานนะครับมันจะออกเป็นเลอะเทอะหน่อยก็คือค่ายทำให้สีมันเหมือนกับว่ามันต่อสู้นะครับผมแล้วมันก็มีสกปรกนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับผม รองเท้านะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเห็นไหมแล้วก็ตัดด้วย สายสีดำนะที่เป็นสายรัดเนาะ แล้วก็มาดู เบจิต้ากันต่อนะครับสำหรับเบจิต้านะครับผมก็เดี๋ยวดูหน้าแบบนี้แล้วกันเนาะหน้าเนี่ยก็คือแบบต่อสู้แล้วก็สู้หมายเลข18ไม่ได้แล้วบาดเจ็บนะครับโดนเหยียบหน้าอกอยู่นะบนหัวเนี่ยก็มีแผลนี่โอ้ แผลแค่นี้ก็ดูทำออกมาดีเลยอ่ะแค่นี้มองแค่นี้ก็ดูแล้วว่างานดีมากนะครับ เบจิต้านะครับก็ใส่ชุดเกราะนะครับผมเหมือนเดิมนะตามสไตล์ปาเบนะครับนี่แล้วตรงนี้เป็นสีทองนะตรงนี้ก็เป็นสีทองเหมือนกันแล้วก็เป็นชุดเกราะชุดเกราะนี้ก็จริงๆก็เป็นสีขาวใช่ไหมแล้วมันต่อสู้แล้วมันเปื้อนนะครับค่ายก็เลยลงสีให้มันเป็นสีแบบเลอะเทอะหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันสู้บนดินโดฐานเป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นถุงมือที่มันเปื้อนนะครับมันก็เลยเป็นสีเหลืองด้วยนะครับ เห็นไหม นี่ เกาะจากขาวๆก็เหลืองหมดเลยนะครับ โอ้โห โอ้ยฝั่งนี้ก็มีแผลอีกหนึ่ง จุดนะครับผม เบจิต้านะแขนนี่ก็คือ เละไปทั้งสองข้างนะครับคือปวกเปียกไปทั้งสองข้างเลยนะ นี่โอ้โหแล้วก็ฐานนะครับก็เป็นฐานดินนะฐานดินฐานหินนั่นแหละนะครับผม นี่สีน้ำตาลนะคือทำออกมามีไล่เงาด้วยนะครับมีเข้มนะครับมีอ่อนเนาะนี่ข้างในจะไปออกสีเข้มแล้วก็เหมือนตรงนี้เนี่ยเหมือนโดนแสงนะครับแล้วก็จะเป็นสีสว่างสว่าง เห็นไหม คือองค์ประกอบดีมากนะครับแล้วก็เดือยที่ เท้าของหมายเลข18เนี่ยได้เหยียบอยู่นะครับก็คือเป็นเดือยที่ยาวค่อนข้าง ระดับหนึ่งอ่ะน่าจะประมาณแบบ เกือบ1นิ้วนะครับซึ่งยาวและลึกมากนะครับและตัวงานเนี่ยก็ไม่ได้หนักนะครับผม คือดีมากนะครับเป็นองค์ประกอบที่รักเลยนะครับงานนี้นะครับผม นี่โอ้โห ผมคงจะถ่ายให้ดูไม่ได้นะครับข้างล่างเนี่ย ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับชุบ ชุบ นี่แหละครับผมก็เป็นหมายเลข18จาก Greenleaf Studio นะครับโอ้โห อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีใบ cer นะครับที่เป็นใบ cer เหล็กมาให้ด้วยนะครับผมก็ number 425/450 นะครับ limited 450 ตัวนะครับผมนี่ก็จะเป็น GLS 008 นะครับ Greenleaf Studio นะครับผม ใบ cer ก็เป็นใบ cer ที่เจาะรูเยอะๆนะครับ นี่เห็นไหม โอ้โห นี่ สวยมาก โอเคครับทุกท่านเป็นไงกันบ้างสำหรับงานชิ้นนี้นะครับผมก็นะ ผมบอกได้เลยว่าเด็ดนะครับเด็ดดวงเด็ดดวงมากนะสำหรับคะแนนนะครับเต็ม10คะแนนก็ให้ไปสัก 8.5 เต็ม10คะแนนแล้วกันนะครับผมผมให้ไป 8.5 นะครับสำหรับงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับสำหรับคะแนนที่ผมหักไปเนาะก็คงจะเป็นการลงสีในส่วนของฐานนั่นแหละนะครับแล้วก็สีของเบจิต้าผมว่ามันดู สกปรกแบบไม่ค่อยน่ามองอ่ะนะครับมันน่าจะทำให้สีเบจิต้าเนี่ยสวยได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าองค์ประกอบโดยรวมมันดีนะครับผมก็จะติแค่นี้แหละนะฮะถือว่าดีเลยนะครับงานนี้ชอบเลยนะโอ้โหนี่คือ นี่เป็นผู้หญิงตัวที่2นะครับที่ได้รีวิวเนาะครั้งแรกที่รีวิวไปก็จะเป็น ทีม One Studio นะครับที่รีวิวหมายเลข 18 นี่แหละออกมาจากแคปซูลนะก็รอบนี้เป็นหมายเลข 18 เหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวละครผู้หญิงเนี่ยที่ผมเคยรีวิวมาเนี่ยมันมีแค่ คู่แต่งงานนะครับมีจีจี้อย่างเงี้ย นอกจากนั้นเนี่ยอ๋อมีแบบว่าเป็นบลูมาที่เจอกับโกคู คือตัวใหญ่ๆเนี่ยเพิ่งเจอ2ตัว1:6 ก็คือทีม One Studio แล้วก็ Green Leaf เลยนะครับโอ้โหขนาดตรงนี้นะคือโต๊ะผมสูงด้วยแหละนะแล้วก็อัดความสูงกล้องไปที่ระดับเดียวนะครับก็เลย อันนี้ก็เกือบชนเพดานกล้องนะครับ <laughs> สวยใช้ได้นะครับก็ detail ดีนะครับลงสีสวยนะแต่ว่าตัวนี้ไม่มีไฟนะครับคือไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ อย่าไปแบบว่าอะไรก็ใส่ไฟ LED ไม่ work นะครับผม <laughs> โอเคครับทุกท่านก็ให้ดูไปหมดทุกซอกทุกมุมสำหรับงานชิ้นนี้แล้วนะครับผมโอ้ยผมบอกได้เลยว่า แม่งโคตรดีอ่ะ ชอบอ่ะโอ้ย แจ๋ว <laughs> โอเคท่านถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ก็ติดตามกันไว้นะครับมีงานดีๆนะครับที่ให้ทุกท่านได้มารับชมกันบ่อยๆเนาะก็ ทุกท่านครับใครที่รับชมอยู่นะครับแล้วอยากที่จะเข้าไปในกลุ่มนะผมมีกลุ่มไลน์นะครับที่เอาไว้อัปเดตสินค้าต่างๆที่เวลาเปิด pre-order หรือว่ามีอัปเดตงานต่างๆหรือว่าพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับงาน ปั้น Dragon Ball นะครับผมมีกลุ่มนะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างของคลิปนี้นะครับอยู่ใน description ของคลิปนี้นะก็ไปกดคลิกนะครับแล้วก็เข้าไปจอยกลุ่มกันได้นะครับผม จะได้แบบว่าไปเจอ นักสะสมท่านอื่นๆนะที่อยู่ในกลุ่มนะครับก็แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับก็แล้วก็จะมีกลุ่มให้ขายของในไลน์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผม ใครที่สนใจนะครับก็ไปดูที่ description นะครับผมจะมีลิงก์ทิ้งไว้อยู่นะก็สำหรับวันนี้ ไปเลยครับบ๊ายบาย